อะดิงดิงดิงโอ้โอ้โอ้หลบนะอะดิงดิงดิงโอ้โอ้โอ้ speed มาม่าตามไม่ทัน มัน speed มากเลยลูก โอ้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  เฮ้ยเก่งจังเลยเฮ้ยเก่งจังเลยอาจ้าจ้า เฮ้ยเก่งจังเลย เฮ้ยเก่งจังเลย เฮ้ยโอ๊ย เก่ง เก่งจังเลย
ใช่
เชือกไอ้นั่นน่ะเชือกสาดตรงนั้นน่ะมันนั่น โอ้เก่งแท้ พอแต่ให้ขี่ไล่เก่งเลยเนาะ เนาะ
ไม่ใช่รถไม่ใช่รถมือ โอ้
เอาลุกขึ้นนะเก่ง
อาเก่ง อี เหนื่อยยังลูกเหนื่อยยัง